เพื่อมนุษยชาติทุกบรรยากาศคือการรายงานความจริง
ครับกราบนมัสการครับท่าน
อ้าวสินพุทธว่าไง
ครับผมติดคุก
อืม
ผมตั้งใจฟังท่านเนี่ยผมว่าท่านเทศน์เนี่ยมันเข้าใจง่ายเข้าใจง่ายทีนี้มันก็ไม่ค่อยมีความถามคือมันชัดเจนน่ะ
อืม อืมอืม เหรอ อืม อืม
แต่ว่าท่านคนที่ฟังแล้วจะเอาไปปฏิบัติได้หรือไม่ได้เนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่มันง่ายมันไม่ต้องมี
อืม อืม อืม
อะไรที่มันต้องคิดอะไรลึกซึ้งเลย
อ่าอืมอืม
คือมันเป็นธรรมะที่ว่าผมว่ามันมีค่ามากถ้าได้ อย่างผมเนี่ยยิ่งเรื่องบารมีเก่าเนี่ยผมก็ว่าไม่ค่อยติดเรื่องอบายมุขเค
อืม อืม
ยเช่นแค่บุหรี่เนี่ยผมก็พยายามหัดสูบสมัยนั้นนะมันก็ยังไม่ติดเลย
อืม เออ
อันนี้ผมเชื่อว่ามันคงมีบารมีเก่าอันนี้ผมจะถามครับ
ต้องเป็นบารมีเก่า
ผมถามประเด็นคืออย่างนี้ครับท่านประเด็นที่ว่า
อืม
คือโลกทางโลกียะที่ว่าญาติผมเนี่ยจะมีญาติผู้น้องญาติผู้พี่หรือทางเป็นน้องอะไรเงี้ยเขาอยู่ในโลกโลกีค่อนข้างเยอะมากเลยแล้วก็ชีวิตเขาก็กินสูบดื่มเสพแล้วเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม อืม
เพื่อปฏิบัติใหม่ๆผมไฟแรงผมก็พยายามจะไปสอนให้เขาหลุดจากสิ่งนั้น แต่อยู่มาอยู่มาแล้วเนี่ยผมก็อ่านดูแล้วอ่านทั้งเขาอ่านทั้งเราว่าโอ้โหมันยากนะครับโลกุตตรธรรมเนี่ยไม่สามารถที่จะไปดึงเขาขึ้นมาได้เลยเขาไม่รู้เรื่องเลยแต่นี่ประเด็นถามว่าผมไม่วางแล้วทุกวันนี้ผมวางผมไม่อยากสนใจอ่ะคล้ายๆเหมือนมีมานะครับไม่อยากยุ่งคือไปพูดไปมันก็ไม่รู้เรื่องครับท่าน
อืม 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 อืม
ถ้าเกิดผมคิดอย่างเนี้ย คือไม่ ทุกวันนี้เจอกัน ก็ไม่พูดละเรื่องธรรมะคือพูดไปมันก็ไม่รู้เรื่องอ่ะพูดไปแล้วเสียเวลาเปล่าเวลา
อืมอืม <laughs> เออ
ผมก็หยุดแล้วมันเป็นมานะของผมไหมแหมดีแล้วก็เอาตัวรอดคนเดียวไม่เอื้อคนอื่นเลยอะไรเงี้ยผมก็มีความรู้สึกว่ามันพูดไปก็ไร้บอยอะครับมันไม่รู้เรื่องจริงๆครับผมก็มันได้แค่เนี้ยผมก็โลกุตตรธรรมมีค่าสูงสุดเลยครับท่านยิ่งมาฟังท่านเนี่ยมันชัดเจนแต่จะไปเชื่อช่วยญาติญาติเนี่ยผมวางไปนานแล้วครับอันนี้ถือว่ามันเป็นมานะของผมไหมเนี่ยความยึดดี
อืม อืมอืม อืม เออ เออ ศีล ศีล
ปกิเลสผมเนี่ย
ศีลศีลพุทธเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งนะ ศีลพุทธเวลาพูดหรือถามอะไรอาตมาเนี่ยนะ
ครับ
ทำให้อาตมาเกิดปัญญาขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะ เกิดปัญญาขึ้นมาอีกอย่างแปลกกันนะอาตมาไม่เคยเห็นใครถามแบบนี้นะมันเป็นความถามง่ายๆนะ
คุณครับ ครับ
อาตมาคิดอย่างนี้นะศีลพุทธ
ครับ ครับ
ศีลพุทธ ไปคิดถึงว่าเขาเป็นญาติพี่น้องคนใกล้ชิด ใช่ไหม เราก็อยากจะช่วยเขา
ครับ
ทำไมไม่คิดว่า
ครับ
ญาติพี่น้องมันไม่ใช่แค่ เกิดตามกันมาผูกพันทางด้านพี่ป้าน้าอาอะไรเงี้ยครอบครัวอะไรเงี้ยนะ ญาติธรรมนี่ก็เป็นพี่น้องที่ลึกกว่าสายเลือดอีกนะ
ครับ
ญาติทางธรรมอ่ะ
ครับ
นึกออกไหม นึกออกไหม
อืม
ทำไมไม่มาช่วยญาติทางธรรมเราอ่ะ
ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
อ้าวนั่นน่ะ
ญาติทางธรรมเราเนี่ย
นั่นน่ะดิ
พ่อท่านบอกว่าโอ้ยมันลึกกว่าญาติทางสายเลือดนะ มันต้องสร้างบารมีร่วมกันมาเจอกันร่วมกันมีศีลเสมอกันทิฏฐิเสมอกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หายากกว่า ไอ้ญาติพี่น้องเนี่ยอาศัยร่วมกันเกิดมาแค่นั้นเอง ไม่ได้ไม่มีอะไร
อ๋อ
สำคัญสัมพันธ์อะไรเท่าไหร่หรอก มันก็ได้ได้มาเกิดร่วมกัน
ครับ
บางทีมันโอ้โหแย่ นะ โปรดไม่ขึ้นเลยพูดง่ายๆ ก็ต้องปล่อยไปตามทางของเขาอาจจะก็มีญาติพี่น้องซึ่งไม่เอาฐานเลยพูดแล้วเขาก็ไม่รู้เรื่องเขา
ครับ
ไม่สนใจฟังด้วย
รู้
ไอ้ก็เราก็ไม่ได้ไปตัดทิ้งอะไรหรอกเป็นแต่เพียงว่าอ่ะ ก็เรื่องของเขาเราก็จะไปช่วยยังไงได้เขาไม่เอาด้วยอ่ะ เห็นผู้เข้าใจไหม เขาไม่เอาด้วยเลยไปเข็นยังไงอ่ะดีไม่ดีเขาจะโกรธเราเขาจะไม่อยากเห็นหน้าเราด้วยซ้ำไปจ้ำจี้จ้ำไชอะไรเขามากใช่ไหม
ครับ ครับ
ดีไม่ดีเขาจะมาเหม็นขี้หน้าเราด้วยมายุ่งอะไรกับฉันใช่ไหม
ครับ
คุณทำได้คุณก็ทำไปที่พูดไป
ครับ
ทำไมเราไม่มาเอาญาติธรรมในญาติทางธรรมเราเยอะแยะ นะ
เออผมลืมคิดตรงนี้ไปนะเนี่ย
เนี่ยแม่ถึงบอกศีลพุทธพูดอะไรถามอะไรมาเนี่ยมาทำให้มาได้เกิดปัญญาคิดมาได้อีกมุมหนึ่งกันเว้ย ดีเข้าท่า
พูดไปครับ ครับ
เข้าใจนะ
อยากจะพยายามจะเวียนมาทางธรรมครับเข้าใจดีครับ
อย่างนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆมีใครจะถามอีกเชิญ
ครับผม
ค่ะโยมอยากถามว่าบารมีเนี่ยมันจะมีทั้งของเก่ากับของใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
มันเป็นของเก่าที่เราสะสมมาแล้วถ้าของใหม่ที่เรากำลังทำในปัจจุบัน
อืม
อย่างยกตัวอย่าง อย่างโยมไปทำงานกับเข้าค่ายอาจารย์หมอเขียวอย่างเงี้ยแล้วก็ไปช่วยงานจิตอาสาอย่างบางทีไปบำเพ็ญการทำนาอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วบางทีเราก็ร้อนเราก็เหนื่อยแล้วเราก็เมื่อยเราก็หิวอย่างเงี้ยแต่ว่าเขายังไม่หมดเวลาคือเขายังไม่เลิก
อ่า อืม อืม อืม
แต่โยมก็ตั้งอ่ะในเมื่อว่าหมู่กลุ่มเขายังไม่เลิกเราก็ต้องทนอันนี้ก็นึกว่าเราก็ได้เรื่องขันติด้วยใช่ไหมคะ
ได้สร้างบารมีด้วยขันติบารมีไง
แล้วก็เรื่องสัจจะ ใช่แล้วก็เรื่องของ
อืม
ค่ะ แล้วก็สัจจะว่าเราตั้งใจว่าจะทำให้ครบเวลาที่กำหนด
อืม
ถึงจะหงุดหงิดเบื่อร้อนเมื่อยรำคาญแต่ก็ต้องอยู่เอ๊ะอย่างนี้แต่ว่าจิตมัน ต้องดูจิตอีกเนาะหรือมันเกี่ยวไหมคะบารมีต้องดูจิตด้วยว่าขนาดนั้นมาเราชอบเราชังหรือเราเฉยๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
นี่รู้จักการอ่านอารมณ์ ปฏิบัติธรรมโดยตรงเลยการอ่านจิตอ่านอารมณ์ตัวเองให้เป็นเนี่ย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วก็แก้ไข
ก็บางทีมันก็มีแวบๆมาค่ะท่านบางทีมันก็แบบก็ไม่ 100%หรอกเพราะว่า
มัน เป็นแน่นอนมันมีแน่นอนตราบใดที่เรายังไม่เป็นพระอรหันต์มีทุกคนแหละ
ค่ะ
อืม
อย่างนี้เราจะถือว่าเราได้บารมีเรื่องขันติสัจจะกับวิริยะไหมคะ
ใช่ขนาดอย่างนี้เรียกว่ากำลังเพียรอยู่ กำลังเพียรพยายาม
อ๋อ
เพื่อทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นเอาชนะกิเลสเอาชนะความ
ค่ะ
ไม่พอใจความไม่สบายใจความไม่ได้อย่างใจอะไรต่ออะไรพวกนี้แหละ สิ่งเหล่านี้มันก็ต้องนี่แหละคือการบำเพ็ญสร้างบารมี
ค่ะ ค่ะ
นะ สร้างบารมี
อืม แล้วอย่างสมมติเรื่องของการอธิษฐานบารมีอะค่ะก็คือโยมอะยังชอบไปกรรมฐานอยู่อย่างเงี้ยค่ะเพราะบางทีตั้งใจว่าไป3
อาทิตย์
วัน 5 วัน 7 วัน 9 วันแบบเนี้ย อันนี้สมมติว่าถ้าเกิดเราอยู่ที่ครบ
อธิษฐาน อธิษฐานบารมีคือหมายความว่า ตั้งจิตเพื่อที่จะให้มันได้ไปตามเป้าหมาย อาจจะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้แล้วแต่ว่าเรามีพละอินทรีย์แค่ไหน
ใช่ค่ะ
แต่เราตั้งจิตไว้สูงไว้ก่อนนะดี
ค่ะ
นะตั้งไว้สูงไว้ก่อน
อ๋อ
นะมันไม่ได้สูงมันก็ยังได้กลางๆ นะมันก็ยังได้อ่ะ
อืม
ดีกว่าไม่ตั้งอะไรเลยอ่ะมันก็เตี้ยต่ำเตี้ยอยู่อย่างเก่าอ่ะ
ก็ อ๋อ
นึกออกไหม
แต่อย่างถ้าโยมอธิษฐานตั้งสัจจะว่าโยมจะไปถือศีล
อ่า
8อย่างเงี้ย7 วันแล้วก็จริงๆระหว่างเนี้ยที่โยมไปปฏิบัติธรรมอ่ะมันก็ยังเจอวิบากเยอะบางทีก็
อ่า อืม อ่า
มีเรื่องของความเจ็บป่วยบางทีก็ทำให้ถึงขั้นเดินไม่ได้
อ่า ก็ยังดี
บางทีก็ถึงทำให้แบบ
ใช่
แต่ว่าโยมก็ยังอยู่ไงคะโยมก็มีความรู้สึกว่าถึงกลับไป
อืม
อาการเจ็บป่วยหรือบาดเจ็บระหว่างที่เราเจอมันก็ไม่หายยังไงก็ต้องอยู่ก็ต้องทนถึงมันเดินลำบาก
อืม อ่าฮะ อืม
มันก็ต้องอยู่อย่างนี้ถือว่าโยมได้สัจจะกับได้อธิษฐานไหมคะว่าโยมตั้งใจว่าศีลครบ5 วัน
ใช่ก็ได้ก็ได้แม้จะไม่เต็มร้อยมันก็ยังได้ไง นะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะคะโยมไม่เข้าใจว่า
มันมีได้เต็มร้อย ได้50ได้กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะมันก็ได้อะใช่ไหม มันก็ยังได้
แต่คำว่าเต็มร้อยของท่านช่วยขยายความนิดนึงเต็มร้อยนี่คือแบบไหนคะ
เต็มร้อยคือหมายว่าเราตั้งไว้7 วันเราได้ครบ7 วัน
ค่ะ
อย่างดีเรียบร้อย
ใช่
แต่นี้ไม่ได้7 วันได้5 วันก็ได้สัก50%ก็ยังดีใช่ไหม
โอเค
มันก็ไม่ต่ำถึงขนาดที่ว่าไม่ได้อะไรเลยตั้งไว้แล้วจะไม่ทำเลยอย่างเงี้ย มันก็ศูนย์นะ
คือจริงๆอ่ะโยมไปอ่ะโยมอยู่ครบค่ะเพราะว่าโยมจะเจอวิบากเยอะระหว่างที่โยมในกรรมฐานค่ะแต่ว่า
อ๋ออันนั้นมันเป็นเรื่อง
โยมอยู่ครบ ใช่
วิบากบ้างอะไรบ้างใช่
ไม่ปราศจากถึงจะเจอ
ก็ยังดี
อุปสรรคที่ทำให้
อืม อย่างน้อยมีความ
แต่ว่าหมายถึงว่าแต่ว่าอารมณ์
อย่างน้อยมีความตั้งใจไว้ดีอ่ะดีแล้วล่ะอืม
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าเรื่องของความฟุ้งซ่านความหงุดหงิดความง่วงความรำคาญความเมื่อยอะไรมันเวทนามันมีทุกอย่าง
<laughs> อืม เออใช่มีทุกมีอยู่แล้ว
ถ้าเจอพวกนี้เราทำยังไง
พยายามอ่านอารมณ์ให้เป็นนะอ่านอารมณ์ให้เป็นพอรู้จักจับอารมณ์ได้แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลี่คลายหาวิธี หาวิธีอ๋อวันนี้เรากำลังฟุ้งซ่านเนาะกำลังคิด ไม่ดีแล้วนะอะไรไงก็เอาธรรมะมาใช้หัวข้อธรรม
หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าถ้าโยมมีอารมณ์กำลังเบื่อรำคาญหรือง่วงหรือเซ็งหรืออะไรเงี้ย
อืม
โยมก็ต้องหยุดก่อนใช่ไหมคะหยุดกิจกรรมทุกอย่างหรือ
มันหยุดมันอยากจะหยุดแต่บางทีมันก็ไม่ใช่หยุดง่ายๆอย่างที่เราอยากจะหยุดนะ เคยรู้สึกไหมล่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ถูก
ก็ต้องดูมันไงถึงบอกพยายามดูมัน
บางทีมันก็ไหลไปเรื่อยอะค่ะ
ต้องดูมันก่อนแล้วก็ คือไอ้กิเลสมันตัวกลัวปัญญานะโยม กลัวปัญญาเข้าใจว่ากิเลสกลัวปัญญาไหม
ค่ะ
มันกลัวตรงที่ว่า
เข้าใจค่ะถูก
เรารู้ทันมันแล้วเว้ย ไอ้ความฟุ้งซ่านเป็นอย่างนี้นั้นเราจะแก้ต้องหาปัญญามาแก้แล้วทีเนี้ย
อืม
อาตมาอธิบายไม่ไหวแล้วเรื่องปัญญาแก้คือว่าเอ๊ะมันไปฟุ้งซ่านทำไม
ใช่มันเป็นเรื่องที่
มันต้องมาคิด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 แล้วว่า
นั่นน่ะสิใช่ถูกค่ะ มันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลจริง
ถ้ามัน คิดหาโทษภัยนี่เรียกว่าใช้ปัญญาละ มันไม่ดีแล้วมันเป็นโทษเป็นภัยพอรู้โทษภัยบ่อยๆมันก็ไม่ไปละ นะ คนที่ฉลาดคือคนที่ รู้โทษภัยของมัน รู้อัสสาทะรู้อาทีนวะรู้วิธีการออก จากกิเลสตัวนั้นตัวนั้นอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ เรื่องนี้แหละสำคัญเลยค่ะท่านปัญญาที่จะรู้เท่าทันสิ่งที่มากระทบ
ใช่ใช่ ใช่ต้องศึกษาแล้วต้องปฏิบัติ
ที่เรา ง่ายปัญญา
แล้วจะรู้ว่าปัญญามันยังไง ปัญญานี่เกิดจากการ ฟัง ซักถามอย่างเงี้ย
ครับ
โยมได้มาฟังมาซักถามอะไรเงี้ยมันทำให้เกิดปัญญา บ่อยๆหมายถึงอยากให้โยมซักถามไงอาตมาพูดไปเนี่ยอาตมาไม่อยากพูดไปโดยที่ไม่มีใครถามนะ มันไม่รู้ว่ามันตรงกับที่โยมอยากรู้หรือเปล่า แต่ถ้ามาพูดตามที่โยมถามเนี่ยมันอย่างนี้มันค่อยมีเป้าหน่อย
ก็
มันจะได้ตรงกับที่โยมไม่รู้ถามมันก็ได้พูดถูก งั้นก็พูดไปเรื่อยแล้วก็พูดไปเรื่อยไม่รู้ว่าโยมมันถูกสิ่งที่โยมอยากฟังหรือเปล่า
ก็การฟังมันก็เป็นการสั่งสมปัญญาอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะโยมก็พยายามฟังเรื่อยๆแต่ว่าถ้ามันเจอหัวข้อที่มันรู้สึกว่าเราสงสัยจริงๆเราก็ถึงจะ
<laughs> ใช่ เออเออ
ค่ะโยมก็
ใช่ใช่
กราบนมัสการแล้วกราบอนุโมทนาสาธุ
อืม ดีดี
เลยนะคะ
อนุโมทนาสาธุดีละ
ครับผม
คือ โยมเคยตั้ง สัจจะว่าจะไปบำเพ็ญที่บ้านลาด
อืม
3 เดือนค่ะ แล้วเสร็จแล้วโยมก็ไปเจอ แบบ เซซัส จนอยู่ไม่ได้
<chuckles>
แล้วโยมก็เสียหลักกลับบ้านก่อน
อืม อ่า
อันนี้ก็คือแต่ก็โยมก็ต้องคิดว่ามันไม่ทับถมตนเอง นะเจ้าค่ะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วว่าเดี๋ยวกลับมาตั้งหลักใหม่แล้วค่อยไป
อืม อืม อืม
อันนี้คือการสร้างบารมีใหม่ แล้วโยมเสียสัจจะหรือเปล่าเจ้าคะ
มันเป็นเรื่องของ การรู้จักประมาณตัวเองไง นะ
อ๋อ
ประมาณตัวเองเรายังสู้ไม่ไหวนะ <chuckles> ถอยมาตั้งหลักก่อนแล้วก็สู้ใหม่ มันก็เป็นธรรมดาอย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ยเราคงไป
ค่ะ
มากกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเฝือมันจะเกิน นะเดี๋ยวกรรมแตกก็ยุ่งเลยไปอยู่แล้วโอ้โห เป็นโน่นเป็นนี่เพราะคนเรามัน
ค่ะ
พละอินทรีย์มันไม่เท่ากันโยมเข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
บางคนก็ทนได้เพราะพละอินทรีย์เขาแก่งเขาแข็งเขาสู้ได้ ภาษาแค่นี้เรื่องเล็ก แต่บางคน <chuckles> ภาษาแค่นี้ไม่ไหวเว้ยถอยก่อน <chuckles> อะไรเงี้ย แล้วแต่พละอินทรีย์ของแต่ละคน
เจ้าค่ะ
นะอันนี้มันเลือกไม่ได้
ก็จะ
ต้องพยายาม
มีการแบบว่าแพ้อากาศอะไรอย่างนี้ด้วยเจ้าค่ะ
อ๋อ ถ้าแพ้อากาศนี่เป็นเรื่องของสุขภาพละ
นะเจ้าค่ะ
อ่า
ขอบคุณนะคะ ทีนี้จะสอบถามว่าที่การปฏิบัติธรรมเรื่องแข็งแรง ตามสติปัญญานะคะ
อืม
แล้วก็เป็นคนตรงนะคะ
อืม
ตรงนี้นะคะ มัน มีหลักการยังไงบ้างเจ้าค่ะ
อ๋อแข็งแรงทางสติปัญญาคือต้องเป็นคนฉลาดคิด นะฉลาดคิดทางปัญญานี่เรื่องของความคิดความคิดความอ่าน ต้องแหลมคมนะแล้วก็ต้องฉลาดคิดฉลาดทำ ไม่ใช่อ่อนปวกเปียกคิดอะไรไม่เป็นคิดอะไรไม่ถูก มันจะสับสน นะ
เจ้าค่ะ
และอะไรอันนะที่ว่าโยมว่า ฉลาดทางสติปัญญา
คนตรง
ตรงนี้คือต้องให้ตรงไปตรงมารู้ว่าเราไม่ฉลาดก็รู้ว่าเราไม่ฉลาด เราฉลาดก็ลองรู้ว่าเราฉลาด นะไม่ใช่ฉลาดแล้วแกล้งเป็นโง่ โง่แล้วมาอวดฉลาดอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่ไม่ตรงละ นึกออกไหม อันนี้พูดแบบง่ายๆนะ <chuckles> เพราะฉะนั้นต้องฉลาดในความคิดความอ่าน นะ ฉลาดแหลมคมอย่างที่ว่า สติปัญญาแหลมคมดีนะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องตรงตรงคือเราเป็นยังไงอ่ะ ฉลาดน้อยหรือฉลาดมากรู้ความจริงตามความเป็นจริง นะ อะไรประมาณนั้น
โยมกราบเรียนถามว่าคำว่าการบำเพ็ญในที่นี้หมายความว่าการเพียรพยายามอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อืม ถูกต้องถูกต้อง บำเพ็ญนี่ก็คือการเพียรพยายามถูกแล้ว นะอุตสาหะพยายาม
กราบขอบพระคุณค่ะท่าน
เพียรพยายามสู้ จนกว่ามันจะสู้ได้นะ อ่ะเอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวขอฝากนิทานเดี๋ยวเด็กรอนิทานจะทนไม่ไหว
กราบขอบพระคุณค่ะท่าน
เอาครับ
<laughs> มีแต่
นิทานสุดท้ายครับ
ถามนิทานหน่อยนะถ้าจะถามนะลองดูซิว่า ถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะช่วยใครนะ ในคืนที่ฝนพายุกำลังกระหน่ำอย่างหนักเนี่ย นะ คุณขับรถอยู่บนถนนสายเปลี่ยว นะที่ป้ายรถเมล์มีคนอยู่3 คน โบกให้คุณนะ จอดรถ นะ ให้ช่วยรับพวกเขาหน่อย อ่ะเดี๋ยวจะ ให้ทายนะว่าคุณจะรับใครก่อน นะ คนหนึ่งเป็นคนแก่ กำลังป่วยหนัก นะจะต้องถึงโรงพยาบาลอย่างเร็วที่สุด อีกคนหนึ่งเป็นหมอที่เคยช่วยชีวิตคุณไว้ นะนี่เป็นโอกาสที่เราจะได้ตอบแทนบุญคุณเขาเป็นหมอนะ แล้วรออยู่ที่ป้ายรถเมล์ นะ ส่วนอีกคนหนึ่งคนสุดท้ายเป็นผู้หญิงสาว ที่คุณใฝ่ฝันอยากจะขอเขาแต่งงาน นะแต่รถคุณเนี่ยรับได้เพียงแค่คนเดียว คุณจะเลือกใคร นะ เซียนพุทธจะเลือกใคร <laughs> จะเลือกคนแก่
แหมปัญหา
ฮะ
ท่านนี่แหมคิดลึกเลยเนี่ย ถ้าผมมีตังค์ลงสีผมต้องรับผมก็รับ
<laughs> อืม เออ
ผู้หญิงที่จะแต่งงานแล้วแต่มันไม่น่าใช่
เออ เลือกไม่ถูกเลยใช่ไหม อ่ะฟังคำเฉลยเพราะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวจะไม่ทัน
ถูกครับเรื่องไม่ถูก
นะ คนนี้เขาฉลาดมากเลยนะเป็นการทดสอบอุปนิสัยใจคอ ของคนขับรถด้วยนะ สินพุทธยังคิดไม่ออกคิดไม่ทันนะ เพราะทุกคำถามย่อมมีเหตุผลของมันนะ ในกลุ่ม คน ที่ ถามไปแล้วเนี่ยไม่มีใครตอบได้อะนะคำตอบคือไอ้คนขับรถเนี่ย เอากุญแจให้คุณหมอ นะเอากุญแจรถเนี่ยให้คุณหมอ ให้เขารีบขับรถพาคนแก่ที่ป่วยหนักเพราะมันรับได้คนเดียวใช่ไหมล่ะ นะแต่หมอนั่งขับไปนะตัวเขาเองเนี่ยลงจากรถ นะลงจากรถเพื่อไปยืนเป็นเพื่อนกับหญิงสาวที่ตัวเองรักอ่ะ อย่างเงี้ยยุติธรรมไหมสินพุทธ <laughs> นะ
โอ้โห
ลงตัวไหมนะไม่น่าคิดได้ยังไงเนาะ
ลงตัวดีครับ โอ้โห
เออ
คิดไม่ออกดีครับเนี่ย
เออคิดไม่ออกเลยไม่น่าเชื่อนะ
ถ้า เออได้
เอากุญแจให้หมอเพื่อขับรถไปส่งคนแก่ นะตัวเองก็มายืนเป็นเพื่อนแฟน <laughs>
โอ้
เดี๋ยวหมอก็ขับรถมา คืนละอะไรเงี้ยนะ หรือไม่ก็ไปเจอกันที่โรงพยาบาลเลยจบนะ
โห ครบเลย
เออ ที่บอกคำถามนี้มัน เช็ค
เขาท่า
เช็คนิสัยคนดีเหมือนกันนะ บางคนบอกรักแฟนที่เรื่อง
ก็
เขาเรียก 3 in 1 เจ้าค่ะ
อะไรไปรักคนอื่น ฮะ 2 in 1 3 in 1 เลย
3 in 1
<laughs> นะ นี่คือ นิทาน
เดี๋ยวจะจำไป ทายญาติญาติกัน
<laughs> ลองดู วันนี้หมดเวลาแล้วนะก็ขอ
ครับผม
ให้ทุกคนมีความเจริญในธรรมโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ <laughs>
ค่ะ
ร้ายในตัวเราก็ เมื่อสาร ศีรษะ
<laughs>
ที่ตั้ง เป็น คุณก็ เข้าไปสู่ ได้ฟัง จากผู้ สัจ ของสัจภูมิ สัจธรรม จริงๆ สิ่งที่เข้ามาตามเสียงนี่แหละ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะ วิชาด้วย วิชา
ไม่มีสติปัญญา แต่ปฏิบัติจริง ไม่มีความเข้าใจ ไม่ใช่ครับไม่ได้ยกตัวอย่าง มันมีทั้งออกมันมีทั้งเข้า แต่ถามว่าถามว่า มันจะถูกอยู่เหรอ มันจะถูก ช้า